แกล้งน้อง เด็กนิสัยไม่ดี
อ่าเนี่ยค่ะ
หนูได้ไหมเลิฟพิการอยู่ไปตบหัวน้องไหม
ผู้หญิง
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเป็นพี่อ่ะข้าวเจ้าแกล้งน้องทำไม
ผมดำยาว
ข้าวเจ้าดูซิในห้องไม่เหลือน้องสักตัวแล้วเนี่ย
เป็นเสื้อขาว
เหลือแต่ไอสารหนีไปอยู่บนนู้นน่ะ
เสื้อยืดสี
เพราะข้าวเจ้าเล่นแรงแกล้งน้องหมดเลยอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้เลย
ไม่เยอะนะคะที่นี่ถือว่าน้อยนะคะ
แกล้งน้อง
แต่ที่อื่นจะเยอะกว่านี้
นิสัยอะเราอะ นิสัยอะเห็นแม่รักมากอะลำเอียงรักมากนี่เอาเอาจะเอาใหญ่เอาใหญ่เลย เอาแต่ใจตัวเองเลย
อยู่ที่ว่าเขาอยู่ในวาระไหนแล้วต้องการความช่วยเหลือแล้วความช่วยเหลือ
ไม่มีน้องเล่นด้วยสักคนแล้วเนี่ย
สมบูรณ์
มีแต่เขากลัวข้าวเจ้ากันไปหมดละ
มันก็จะถึงวาระของเขา
ข้าวเจ้าเดินผ่านน้องๆหมอบกันหมดเลย
ใช่ ใช่บางทีเขาก็ไม่ได้อยากให้ช่วยไงแล้วคนช่วยก็เดี๋ยวจะจะ
แม่ฟ้องพ่อพ่อแม่แม่ให้รู้เลยว่าข้าวเจ้าเป็นเด็กไม่ดีเดี๋ยวนี้ รังแกน้อง
ตัวเองเนี่ย
สำนึกผิดมั่งไหมเนี่ย
คือเหมือนตั้งแต่เราไปเข้าค่ายเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องบ้าแน่เลยอ่ะคนบ้าอะไรถึงคนเดิน
คนอะไรรักมากก็เป็นอย่างเงี้ยก็เอาเอาแต่ใจตัวเอง
โรงพยาบาลจิตเวช
รังแกน้อง
เขาไปทดสอบจิตเวช ใช่ค่ะเขาตรวจ
ทุบเลย
ก็ตรวจเนี่ยมีการทดสอบกับเขาใช่ไหมทำทำทำผลออกมาเป็นปกติ
นิสัยอ่ะ
ไม่ได้บ้าเราเราสิ่งที่เห็นมันคืออะไร
นิสัยอะเราอ่ะ อย่านะแม่ตีแม่ทำโทษนะต่อไปนี้นะต่อไปนี้นะแม่จะทำโทษแล้วนะ
ก็ยิ่งหยกประเด็น
เด็กนิสัยไม่ดีนะเด็กนิสัยไม่ดี
หาแล้ว